คลิปนี้น้องสวีทตั้งใจทำให้ทุกคนเลยนะคะ
Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. Yeah, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that's Scarface care. Fucking gone wild, can't handle this clear. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just fair. Bottles, models, better no share. Ball out, 'cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling.
โอ้โอไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่วันนี้เห็นฉากหลังของคุยก่อนเปิดเล่ม มีแต่ส้ม ส้มและส้ม ก็เพราะพระเอกนิยายของไอวี่สวีทเล่มนี้ เขาเป็นถึงเจ้าของไร่ส้มค่ะ
กฎของคนที่จะมาอยู่ที่ไร่รักตะวันคือ 1. เป็นผู้หญิงขี้เหร่ 2. มีความสามารถพิเศษด้านการต่อสู้ป้องกันตัว และ 3. ไม่ทำตัวจุนจ้านวุ่นวาย แต่เธอไม่ใช่คนที่ไร่รักตะวันต้องการ
เพราะอะไรไล่รัตะวันถึงไม่ต้องการผมฮะ
ไร่รักตะวันต้องการผู้หญิงมาดูแลคนแก่ ไม่ใช่ทอม
เป็นทอมมันผิดตรงไหน
งานเข้าเจนิสานางเอกของเราแล้วล่ะสิคะ เมื่อถูกก้องตะวันเจ้าของไร่ส้มไม่ยอมให้ทำงาน ทั้งๆที่อุตส่าห์แปลงโฉมมาหางานทำเพื่อหนีการถูกคลุมถุงชน ส่งแรงใจเชียร์ทอมจำเป็นของเราให้ชนะเจ้าของไร่ส้มจอมดุได้ในเสน่ห์รักพรางใจโดยจันกระต่างค่ะ
แกล้งฉันแล้วคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆหรือไง
ปล่อยฉัน
เฮ้ย เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่ง นี่คุณอย่ามาทำสายตาลามกกับฉันนะ
น้องสวีทเอาใจช่วยนะคะเจนิสา เพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยลุ้นให้คุณก้องตะวันใจอ่อนด้วยนะ ที่สำคัญ อย่าลืมติดตามคุยก่อนเปิดเล่มครั้งหน้านะ ใบนิดนึง พระเอกเรื่องหน้าน่ะควรโอ้ยชะมัดเลย ใบแค่นี้ดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ
I see you, D-Getter. Let's get 'em. Yeah, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that's Scarface fair. Something gone wild, can't handle this player. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls.